30 บาทรักษาทุกโรคเนี่ยไม่โม้นะครับ ดิจิตอลทั้งระบบ ถูกเร็วดีมีอยู่จริง ขนาดคนอเมริกาเนี่ยยังต้องอิจฉา เพราะเดี๋ยวนี้คนไทยถ้าป่วยไม่ต้องไปโรงพยาบาลแล้ว เห็นสัญลักษณ์อันนี้เดินเหม่อๆก็พุ่งใส่ได้เลยครับ step แรกว่าเทพแล้วแต่อย่าเพิ่งร้องว้าว ส่วนใครที่ขี้เกียจไม่สะดวกออกจากบ้านก็โหลดซะ 3 ตัวนี้ หาหมอออนไลน์แล้วรอรับยาอยู่ที่บ้านอย่างกับอาหาร Delivery เลยครับ แถมในบ้านเขียวก็มีด้วยนะครับ 3 ตัวนี้เพิ่มเพื่อนไปเลย แต่ว่าต้องมีตัว A วงกลมอยู่ข้างหน้านะครับ ส่วนใครเป็นผู้สาวขาเลาะอยากออกไปร่อนเลือกได้เลยครับ คลินิกพยาบาลหรือร้านยาที่มีสัญลักษณ์นี้ 32 อาการเข้าไปได้เลยแค่พกบัตรประชาชนใบเดียว แต่ถ้าอาการหนักกว่านั้นหน่อยไม่ค่อยมั่นใจดูเลยครับว่าบ้านอยู่ใกล้ 5 สถานที่นี้หรือเปล่า ตู้ห่วงใยหาหมอออนไลน์ได้ 8 โมงเช้าถึง 2 ทุ่ม 42 อาการเนี้ยรักษาได้ครับ ถึงตอนนี้ใครยังงงอยากอ่านรายละเอียดให้พิมพ์คำว่าสปสช.ลงในอากู เจอหน้านี้แล้วเลื่อนลงมา รูปแรกเนี่ยบอกเงื่อนไขการใช้สิทธิ์ ส่วนรูปที่เป็นแผนที่เนี่ยบอกพิกัดตำแหน่งที่คุณสามารถไปใช้บริการได้ยังกับ map PM 2.5 เลยครับ ส่วนใครที่อยู่ต่างจังหวัดให้เลือก 2 รูปหลัง มันสามารถเลือกตำบลอำเภอและจังหวัดได้เลยนะครับ อย่างที่เขาบอกแล้วครับ 30 บาทรักษาทุกที่ เจ็บป่วยเล็กน้อยเลือกได้ใกล้บ้าน